ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดี FC อีหลาน้อย อุ๋งอิ๋งทั่วประเทศ ทั่วประเทศไทย ทั้งทั่วโลกและก็ต่างแดน พี่ๆน้องๆทุกคน สวัสดี FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อ สวัสดี FC ช่อง kuleechannel คนศรีสะเกษนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องทุกคน ที่เขามาชมคลิปมาให้กำลังใจมากดถูกใจ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ในช่องนะคะครูลีก็เป็น FC เป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเช่นเดียวกัน แต่ด้วยวัยอายุนะคะก็มาเฮ็ดก็อาจจะช้าแน่นะคะก็ฝากช่องให้พี่น้อง เขามาให้กำลังใจในเด้อค่ะเด้อเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรต่อกันเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็นำข่าวดีๆ เรื่องราวของอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งมาเว้าสู่พี่น้องทุกคนคือเก่าด้วยความฮักและความแพง มาติดตามน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ หรือว่าดาวจรัสฟ้าหรือว่าดาวที่ไม่มีวันตกนะคะ ลูกพ่อลูกคู่บุญนะคะ ที่เพิ่นฮักเพิ่นเบิงเพิ่นแย่งกันเนาะพี่น้องเนาะจะได้กลับไปเบิงและก็ไปติดตามนะคะ
นี้นะครับหลายๆท่านซื้อบัตรจองตั๋วกันมานะครับอยากมาศิลปินคนนี้ครับ มาสมัครตำแหน่งอยู่หลังห้าง ใครเอ่ยใครเอ่ย พบกับศิลปินเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง 30 ล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับ
ค่ะเป็นจังไดคะพ่อลูกคู่บุญเพิ่นกับประกาศ เว้าถึงลูกสาวคนนี้นะคะฮ้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน 30 ล้านวิวนะคะ มาสมัครอยู่หน้าฮ้าน จากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นตาออนซอนนะคะ ความน่าฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอานะคะ พี่น้องเอ้ยฮักอีหลาน้อยก็ตามเบิ่งนะคะบ่ว่าจะไปอยู่หม่องใดนะคะก็ติดตามเบิ่งให้กำลังใจอีหลาน้อยเสมอเด้อค่ะพี่น้องฮักแพงกันเบิ่งแยงกันเนาะค่ะเนาะโอ้ยสุดยอดเลยค่ะอีหลาน้อยของเฮานะคะ อีหลาน้อยก็เป็นตาออนซอนนะคะ ทุกเรื่องนะคะบ่ว่าจะเป็นพ่อให้เฮ็ดหยังเพิ่นก็สิเฮ็ดนำเนาะค่ะเนาะ การแต่งหน้าพ่อก็จะดูแลทุกอย่างบ่ให้ขาดสายตาได้พ่อบอสโจนี่เลารักลูกสาวเลาแรงเนาะค่ะเนาะก็อยากให้พี่น้องเห็นความรักของพ่อลูกนะคะ ความรักของพ่อลูกที่ว่าเบิ่งแยงกันมาตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้นะคะเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นก็ฮักเพิ่นก็ดูแลกันบ่ขาดนะคะตั้งแต่มื้อวานนะคะมื้อวานเพิ่นแสดงอยู่ชลบุรีเนาะค่ะเนาะชุดสีเขียวเหนียวซับเนาะพี่น้องคือสิเห็นเนาะเพิ่นก็หยอกกันเด้ค่ะไปชมกันเด้อค่ะเด้อ
สุดสีอย่างก่อน โอ้ยคลิปนี้ไม่ตามตอบ สีโกโก้ยมันก็สิว่าโกโก้ยเขียวๆก็นั่งตานี่บ่ มันก็ สีโกโก้ยก็นั่งตานี่นี่บ่
นอกจากสิมีพ่อบอสโจมาฮักแล้วก็ยังมีพ่อฮักแม่ฮักมาซอยแม่หน่อยนะคะเฮ็ดมาลัยเฮ็ดมาลัยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนนะคะซอยแม่หน่อยเฮ็ดมาลัยพ่อเอกก็เป็นคนถ่ายคลิปนะคะถ้าฮักอีหลาน้อยเด้ออย่าลืมไปชมคลิปให้พ่อเอกจนจบอย่าข้ามโฆษณาเด้อ FC แฟนคลับของอีหลาน้อยให้กำลังใจพ่อเอกเด้อค่ะเด้อให้กำลังใจพ่อเอกให้เพิ่นได้ เหมือนเป็นมาลัยมอบมาลัยให้เพื่อนเนาะเป็นกำลังใจให้พ่อเอกและแม่หน่อยสู้นะคะทำหน้าที่ของพ่อแม่ที่ดีนะคะแม่หน่อยก็คักเลยค่ะแม่หน่อยก็ไปช่วยนะคะทำมาลัยให้ลูกที่เขาส่งเงินออนไลน์มาให้นะคะพี่น้องเฮาก็อุ้ยผู้อยู่ต่างประเทศก็โอนเงินเข้าบัญชีมาให้แม่หน่อย แม่หน่อยก็เลยเดี๋ยวมาเฮ็ดมาลัยนะคะคืนนี้นะคะคืนนี้พี่น้องเอ้ยคืนนี้เป็นวันที่28นะคะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะไปชมอยู่บางกะปิเดอะมอลล์ไปให้กำลังใจนะคะเล่นแค่6 ทุ่มเด้อค่ะเด้ออยู่ในกรุงเทพเขาสิจำกัดเวลาเฮาไปเบิ่งแม่หน่อยเฮ็ดมาลัยว่าเพิ่นเว้าจั่งใดเนาะค่ะ
ที่ข้างในเพิ่น มันบ่ค่อยมีหม้อง บ่ค่อยสะดวกครับ ทีมบ้านฮักครับ บ้านฮักหลายๆหลังครับ มื้ออื่นพ้อกันอยู่ บางกะปิครับ ตะวันนาบางกะปิ
หลังจากแม่หน่อยเพิ่นเฮ็ดมาลัยแล้วพี่น้องไปเบิ่งอีหล่าน้อยฮ้องจนว่านะคะฮ้องเพลงจนว่าแล้วก็บัดสิเมือพ่อแม่พี่น้องเราบ่ยอมเมือเดะค่ะพี่น้องก็มาให้กำลังใจ ดูนะคะขอถ่ายรูปขอจับมืออยู่หั้นนะคะ FC แฟนคลับที่ฮักอีหล่าน้อยของเรานะคะน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ดาวจรัสฟ้ายืนหนึ่งอยู่ในใจเสมออุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดเห็นก็ฮักเพราะว่าความน่าฮักความเป็นเด็กน้อยตะมุตะมิแล้วที่สำคัญอีหล่าน้อยกตัญญูนะคะครูลีเห็นมานะคะถึงได้มาพูดนะคะตั้งแต่วันนั้นนะคะวันที่มาสมัครจนฮอดมื้อนี้อีหล่าน้อยก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเสมอมาพี่น้องก็เบิ่งเอานะคะอย่าว่าครูลีเด้อคอมเมนต์ก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แนมเบิ่งในโลกนี้สิมีผู้ใดเฮ็ดได้อายุ18ปีนะคะอายุ18ปีก็ว่าตัวเองบ่ทันเป็นสาวแต่ว่าทำหน้าที่ของเจ้าของได้ดีที่สุดนี่คือตัวอย่างนะคะนี่คือศิลปินยืนหนึ่งอยู่ในใจเสนอนะคะนี่คือซุปตาตัวน้อยๆนะคะน่ารักตะมุตะมินะคะสุดท้ายและท้ายนี้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาแย่งเอาฝากลูกสาวแห่งชาติของเฮามื้อนี้วันที่28อย่าลืมไปให้กำลังใจอยู่บางกะปินะคะ ฮอดเวลาแล้วเด้อค่ะขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมคลิปนะคะมากดถูกใจมากดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ฝากช่อง kuleechannel FC อีหลาหน่อยน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเพื่อนนะคะเป็นช่องเล็กๆแต่ก็จะทำหน้าที่ก็คือเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ให้อีหลาน้อยโด่งดังมีแต่ความรักแล้วก็คิดดีทำดีสิ่งดีๆจะมาหาเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นเด้อพี่น้องเพื่อนๆแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งตื่นขึ้นมาให้ได้เงินล้านให้มีโชคมีลาภกินบ่บกจกบ่ลงสวัสดีค่ะ